Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่
Today is 24th May
24 เดือนพฤษภาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมรีในวัน
2022, and we shall listen to the essence of today's Murli.
นี้ ในสาระบา
In the essence, Baba says,
บาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
พ่อเท่านั้น
only the Father
ในรูป แบบของซัตกุรู
in the form of Satguru
ที่ ให้การรับรองนี้กับลูกๆได้
gives you this guarantee. Children,
ลูกๆพ่อ นั้นจะพาลูกกลับบ้านไปกับพ่อ
I shall take you back home with me. This is the guarantee of the Satguru.
นี่คือการรับรองที่ซัตกุรูได้ให้กับลูกๆ
Children, I shall take you back home with me.
พ่อนั้นจะ พาลูกกลับบ้านไปกับพ่อ
No bodily being can give this guarantee.
ไม่มี มนุษย์คนใดสามารถ ให้การรับรองนี้ได้
The question from today's Murli is,
คำถามของ เมรีในวันนี้
when will this story
เรื่องราวนี้นั้นที่ลูกๆ
you children are listening to come to an end?
กำลังฟัง จะจบลงเมื่อไหร่
When will this story you children are listening to
เมื่อไหร่ที่ เรื่องราวที่ ลูกๆกำลังฟัง อยู่จะจบลง เมื่อไหร่
come to an end?
คำตอบ
Answer,
เมื่อ ลูกนั้นได้มาเป็นเทวดานางฟ้า
when you become angels. A religious story is told to those who are impure.
เรื่องราว ศาสนาถูกบอกให้กับผู้ ที่ไม่บริสุทธิ์
There will be no need to listen to this story
จะไม่มี ความจำเป็นที่จะต้อง ฟังเรื่องราวเหล่านี้เมื่อลูกนั้น
when you have become pure.
ได้กลับมาบริสุทธิ์แล้ว นี่ แหละทำไม
This is why it is wrong to say
มันผิดที่จะพูดว่า
that Shankar told the story to Parvati in the subtle region.
ชังก้าบอกเรื่องราวนี้ให้ กับภาวตีในดิน แดนอเลียด อ่อน
Second question from today's Murli.
คำถามที่สองของ เมรีในวันนี้
In the praise of Shiv Baba,
ในคำสรรเสริญของชิบบาบาคำ
which words are right
พูดไหนที่ถูกและคำ พูดไหนที่ผิด
and which are wrong?
คำตอบ
Answer. To say that Shiv Baba is free from the result of karma,
การพูด ว่าชิบบาบาเป็นอิสระ จากผลของกรรม อโบตะ
Abhokta,
เป็นอิสระจากความคิดอื่นๆอโซตะ
free from other thoughts, Asocha,
และเป็นคน
and the one who gets everything done through others,
ผู้ที่ให้ทุกสิ่ง ทำผ่านคนอื่นๆคลันคลวันหานั้นถูกต้อง
Karan Karavanhar, is right.
อย่างไรก็ตามการพูด
However, to say that he does not do anything,
ว่าท่านนั้นไม่ได้ทำสิ่งใดอากาตาไม่
akarta,
ถูกต้อง
is not right,
เพราะว่าท่านนั้นชำระผู้ที่ไม่บริสุทธิ์
because he purifies the impure. He is the one
ท่านนั้นคือผู้ที่ชำระ
who purifies, and so how can we say
ผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ และถ้าเราจะ พูดได้อย่างไรว่าท่านนั้นไม่ได้
that he does nothing,
ทำอะไร
he doesn't do anything? He definitely
ท่านมา
comes, incarnates and does.
อวตารลงมาที่จะชำระเราให้บริสุทธิ์
The essence for merit from today's Murli is, first one,
สาระของ คุณธรรมในวัน นี้ จุดแรกจง รับมรดกความสงบและความสุข
claim your inheritance of peace and happiness from the Father,
ของลูกจากพ่อผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความสงบ
ocean of peace,
แล้วจงเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความสงบ
and become peaceful. Don't cause sorrow for anyone
อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร หรือทำใครให้ไม่สงบ
or make anyone peaceless.
อย่าได้ เป็นเหมือนกับเกลือ
Don't cause sorrow for anyone
หรือน้ำ เกลือ
or make anyone peaceless.
อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใครหรือทำ
Don't become like salt and water.
ใครให้เป็น ผู้ที่ไม่สงบอย่าได้เป็นเกลือหรือน้ำเกลือ
Become a stick for the blind like the
ข้อที่สอง จงเป็นไม้เท้าให้กับคนตาบอดเหมือนกับ พ่อ
In order to receive help from the Father,
เพื่อ ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากพ่อให้ทำงานรับใช้ด้วย
do service with
ศรัทธา
faith in your thinking.
ในสติปัญญาของลูก พรของบัพดา
Bap Dada's blessing for us children today is,
ดาสำหรับเรา ลูกๆในวันนี้ ขอ ให้ลูกนั้นเป็น
may you be a constant yogi
โยคีตลอดเวลาและได้รับความสำเร็จ
and achieve success
ในตปเสียของลูก
in your tapasya
โดยการเก็บบท
by keeping the lesson of one in
เรียนของผู้เดียวไว้ในสำนึกรู้ของลูก
I repeat,
ซ้ำขอ ให้ลูกนั้นเป็นโยคีตลอดเวลาและได้รับความสำเร็จในตปเสียของลูก
may you be a constant yogi and achieve success in your tapasya
โดยการเก็บบทเรียนของผู้
by keeping the lesson of one in your awareness.
เดียว ไว้ในสำนึกรู้ของลูก
The main basis and easy way to have success in your tapasya
พื้นฐานห ลักๆและ หนทางง่ายๆที่จะมี ความสำเร็จในตปเสียของ ลูกก็คือการทำบท
is to make the lesson of the word
เรียน ของคำว่าหนึ่งนั้น
one firm.
ให้หนักแน่น
Tapasya means to belong to one.
ตปเสียก็หมาย ถึงการเป็นของหนึ่งเดียวต ปเสียก็หมายถึงการเพ่ง
Tapasya means to focus the mind and intellect
รวมจิตและสติ ปัญญาอยู่กับผู้เดียวตปเสียก็
on one. Tapasya means to have love for solitude.
หมายถึงการมี ความรักต่อความสันโดษตปเสียก็
Tapasya means to keep your stage constant
หมายถึงการรักษาสภาพของลูกให้สม่ำเสมอและมั่นคงตป
and stable.
เสียก็หมายถึงการรักษา
Tapasya means to keep all the treasures you have received
สมบัติทั้งหลายที่ลูกได้รับ
safe from being wasted.
ให้ ปลอดภัยจากการอยู่อย่างสูญเปล่า ไป
That is to be economic.
นั่นก็คืออยู่อย่างประหยัด
Keep this lesson of one
จงเก็บ บทเรียนของผู้เดียว นี้ไว้ในสำนึกรู้ของลูก
in your awareness and you will become
แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็น
constant and easy.
โยคีสม่ำเสมอและเป็นโยคีที่ง่ายดาย
You'll become free from having to labor.
ลูกจะเป็นอิสระจากการต้องตากต่ำ
Today's slogan is,
คติพจน์ในวันนี้
an obedient person is one
การ เป็นบุคคลที่เชื่อฟังคือคนผู้ที่
constantly keeps his mind and intellect
เก็บรักษาจิตใจและสติปัญญา ของเขา
void of his own dictates.
ให้ว่างจากคำบงการของตัวเขาเองตลอด เวลาซ้ำ
I repeat, an obedient person is one
คน ที่เชื่อฟังคือคนผู้ ที่รักษาจิตใจและสติปัญญาของเขา
constantly keeps his mind and intellect void of his own
ให้ว่างจากการ
dictates.
คำบงการของตัวเขาเองอัจฉะ
Acha. Om.
โอมชานติ